สวัสดีเด็กๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็น part ที่ สาม ของ Unit ทู ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Morning Routines นะคะแต่ในหนังสือเด็กเนี่ยจะอยู่ที่หน้า สิบหก นะคะ หน้า สิบหก ทำไมครูศักดิ์ขึ้นหัวเรื่องเป็น Tell your classmates about your robot เพราะว่าในตำราเด็กๆในหน้าที่ สิบหก เนี่ยพูดถึง home robot นะคะ เดี๋ยวสไลด์นี้นะ อ่า หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จะอยู่ที่ในหนังสือนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ สิบหก นะคะ home robot หน้าที่ของเด็กคือทำไงนะคะ อ่า ลองดูนะคะ ในนี้เป็นข้อมูลที่เด็กๆจะต้องอ่าน อ่านเสร็จแล้วเด็กต้องทำยังไง Circle the correct answer เด็กๆก็อ่านข้อมูลไปเรื่อยๆ นะคะ อย่างนั้นนี่ยกตัวอย่างเป็น over over thirty years ago เขาบอกเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ด็อกเตอร์ Roger Johnson from the U S A ก็คือ ด็อกเตอร์ Roger Roger Johnson เนี่ยนะคะ ที่เป็นชาวอเมริกันเนี่ยนะคะทำอะไร made made the first home robot to help mother clean the house เขาก็ได้ออกแบบหุ่นยนต์นะคะ เพื่อช่วยแม่ของเขาเนี่ยทำความสะอาด ตั้งชื่อว่าอะไร He called it Sally Sally ตัวนี้นะชื่อ Sally นะเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องเลยบอกว่า he had three wheels and two arms อ่ามีล้ออยู่ที่สามล้อสามอันสามชิ้นนะคะ แล้วก็ two arms ก็มีแขนสองข้าง but no head แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยไม่มีหัว It could do it could do the dishes and even dry the dishes ก็คือมันสามารถล้างแล้วก็สามารถเช็ดจานให้แห้งได้ It could also stand up, sit down มันสามารถทำอะไรได้บ้าง stand up ยืนแล้วก็ sit down or sew simple thing and paint wall เย็บปักอะไรที่แบบง่ายๆก็ได้ แล้วก็ทาสีก็ได้ ที่สำคัญ it could fix things and sweep the floor ซ่อมแซมสิ่งของแล้วก็กวาดพื้นได้ด้วย แต่สิ่งเดียวที่ทำไม่ได้ but couldn't communicate with people สื่อสารกับมนุษย์ไม่ได้ นี่คือย่อหน้าแรกนะคะ ที่ให้เด็กๆได้อ่านเนาะ ทีนี้ย่อหน้าที่ถัดไป สอง และ สาม เด็กๆอ่านเอาเองนะคะ ส่วนชิ้นงานทำยังไง อย่างที่บอกนะคะ Circle the correct answer เด็กๆก็ไปดูว่า ในเนื้อเรื่องก็พูดถึงเรื่องอะไรนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยข้อ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง โจทย์บอกว่า Doctor Johnson made the first robot dog or home robot เขาเฉลยเป็น home robot ก็คือหุ่นยนต์ที่อยู่ตามบ้านนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่ สอง Sally could help help Doctor Johnson or mothers คือช่วยใครนะคะ เด็กๆก็ไปดูในเรื่อง อ๋อ ช่วยใครล่ะ สมมติว่าคำตอบคือ mothers เด็กๆก็วง mothers ไว้แค่นั้นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นจาก Home Robot หน้านี้นะคะ ฝากงานข้อที่ สอง ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีในตอนที่เด็กๆกลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ฝากงานข้อนี้ไว้นะนะคะ โอเค อ่า ต่อไปค่ะ อ่า มาดูชิ้นงานในหน้าถัดไปนะคะ เป็นการบ้านให้เด็กไม่ถือว่าเป็นการบ้านหรอก เพราะว่าเด็กม สอง ทุกวันนี้เนาะ ด้วยคำว่าโซเชียลมีเดียมันมีหลากหลายข้อมูลที่เด็กๆสามารถหาได้นะคะ ข้อที่สี่เราจะลงมือทำกันในช่วงที่เรากลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ข้อสี่นะ แต่ที่เด็กต้องทำส่งครูคือข้อที่เจ็ด Tell your classmate about your robot ก็คืออย่างที่ได้ขึ้นหัวเรื่องไว้นะคะว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆมีหุ่นยนต์เนี่ยเด็กๆอยากจะอยากจะสรรสร้างเจ้าหุ่นยนต์ home robot หรือ robot ของตัวเองเนี่ยนะคะ มันต้องทำอะไรได้บ้างอ่าเพราะฉะนั้นให้เด็กๆกลับไปคิดนะ เพราะฉะนั้นนักฝากหัวเรื่องไว้นะคะ Incredible things robot can robot ของเด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้างอ่าเด็กคนนี้บอกว่า our robot can sing but it can only sing pop song ร้องเพลงได้นะ แต่ว่าร้องได้แค่เพลงป๊อปอย่างเดียวนะคะยกตัวอย่างนะ หรือของเราอาจจะบอกว่าเป็นอย่างอย่างตอนนี้ที่เป็นล่าสุดที่เมืองจีนใช่ไหมคะเมืองอู่ฮั่นใช่ไหมคะที่มี Field Hospital Staff ก็คือเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะคะที่ช่วยคอยช่วยอำนวยความสะดวกในโรงพยาบาล Field Hospital Staff นะคะหรือเอาไงดีบ้านเรานะจะมีเหมือนเหมือนตามงานนะคะที่เขาใช้คำว่า robotic robotic ambassador หน้าที่ของเขาคือทำอะไร helping to advance taught by human ก็คือมนุษย์สอนทำอะไรได้บ้าง can move สามารถเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ได้ talk คุยได้ show some emotion สามารถที่จะแสดงอารมณ์ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้เด็กๆได้คิดนะคะว่า เอ๊ะถ้าเรามี robot ของเราเนี่ย เราจะสั่งให้หรือว่าเราจะออกแบบให้ robot ของเราสามารถทำอะไรได้ได้นะคะ ในข้อที่เจ็ดนะคะ ฝากไว้นะคะ เอาละทีนี้งานของเด็กอีกนิดหนึ่งนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็น reading ซะเยอะนะคะ ในในหน้านี้นะคะจะอยู่ที่ในตำราเรียนของเด็กในหน้าที่ สิบแปด และ สิบเก้า สิบแปด และ สิบเก้า นะคะ ฝากไว้ เพราะว่าอันนี้จะเป็นงานเหมือนไม่ใช่ไม่เชิงว่าเป็นงานนอกบทเรียนนะคะ เป็นงานที่เด็กๆจะต้องทำส่งครูนะคะ หัวเรื่องเขียนเป็น healthy morning routines มีอะไรบ้างล่ะ เด็กคนนี้บอกว่า I listen to music and brush my teeth.
ทำไมต้องทำแบบนี้ ซึ่งกิจกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เด็กฝรั่ง ก็เนี่ย ในเมื่อถาม what do you do in in the morning ทำอะไรบ้างล่ะ เขาก็ตอบ listen to music and brush my teeth ทีนี้มาดูสำหรับเนื้อเรื่องที่จะให้เด็กนะคะคำสั่งบอกว่า read the passage and fill in the blanks หัวแรก หัวข้อแรกนะคะ activity แรกคือ eat breakfast เป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วนะคะในหน้านี้จะมีคำศัพท์ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ ซึ่งคำศัพท์จะอยู่ในด้านหลังสมุดของนักเรียน นักเรียนไปหาความหมายได้ แต่จริงๆแล้วมันก็ง่ายอยู่นะคะ อย่างเช่นคำว่า routines คำว่า nuts คำว่า bean อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละย่อหน้าครูครูสารจะไม่แปลนะคะหน้าที่ของเด็กคือไปแปลนะคะอ่ะทีนี้มาดู activity ต่อไป exercise exercise ก็คือการออกกำลังกายนะคะ แล้วเขาก็มีคำสำคัญให้ mood mood reduce mood ก็คืออารมณ์ reduce stress ก็คือลดความเครียดนะคะ และสุดท้ายคือ push up push up ดันพื้นนะคะเอามือดันพื้นนะนะคะสำหรับตัวนี้นะ ต่อไป meditate บ้านโรงเรียนเราทำเป็นประจำอยู่แล้ว meditate คือทำสมาธิ help you health too ส่งเสริมกับสุขภาพของเราดีทีเดียวนะคะอ่ามีคำว่า still ต่อไป do yoga do yoga นะคะ มีคำสำคัญที่บอกเด็กคือคำว่า yoga มีแล้วนะคะ benefits concentrate benefit ก็คือผลที่ได้ จริงๆแล้วคือกำไรนะจริงๆแล้วคือกำไรแล้วเวลาเราเวลาเราออกกำลังกาย concentrate คือได้ความมุ่งมั่นได้ความตั้งใจนะคะเอาล่ะ เพราะฉะนั้นสี่ย่อหน้านี้เด็กๆกลับไปอ่านแล้วทำไงต่อเอากิจกรรมทั้งหลายที่เราอ่านนะคะ แล้วสรุปใจความได้ว่าอย่างไรมาใส่ใน part นี้ นี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เอาละทีนี้เขาจะมี definition ให้อยู่สองคำคือคำว่า reduce กับคำว่า benefits อย่างเช่นคำว่า benefits ตะกี้นี้ตะกี้นี้เราบอกว่าความหมายของมันคือผลที่ได้หรือกำไร แต่จริงๆเขาใช้ดีนะใช้คำว่า good things ก็คือสิ่งที่มันดีอ่ะมันได้ผลนะคะอ่า reduce ก็คือ to make less ก็คือลดจำนวนลงหรือลดลงนะคะอ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง eating breakfast is a healthy morning routines ก็คือการทานอาหารเช้า เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเพื่อให้สุขภาพดี หรือข้อ number two morning exercise give you เอ๊ะคำไหนหายไปเราก็ไปอ่านที่ตรงไหนใน exercise มีคำไหนที่สามารถที่จะเหมาะใส่ได้ อ๋อ มันอยู่บรรทัดที่สองเด็กๆก็เห็นใช่ไหมคะเนี่ย more energy เพราะฉะนั้นข้อ number two ก็จะเป็น morning exercise give you energy การออกกำลังกายตอนเช้า ทำให้เราเป็นไงคะ give energy ก็คือมีพลังงานสร้างเสริมพลังงานอย่างเงี้ยนะคะ อ่านะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ยากเลยนะคะ ส่วนคำแปลจริงๆแล้วเด็กคำแปลไม่น่ายากนะคะ อย่างอย่างตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นรูปภาพที่คอยบอกเด็กบอกให้เด็กทราบอยู่แล้วอย่างเงี้ยจ้ะนะคะอ่าตรงนี้นะผ่านนะคะหน้านี้นะโอเค next อ่าทีนี้ดูหน้าถัดไปนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สิบเก้า ของของนักเรียนเองนะคะ พอจากนั้นเราทำยังไง Read the statement, circle true, false or N I N I refer to no information นะคะ แล้วลูกก็มาวงใส่ตรงนี้ ตัวอย่างเช่นข้อแรกเขาเฉลยให้เป็น eating breakfast give you energy for the day แน่นอนในเนื้อเรื่องพูดถึงก็คือ true ก็คือเป็นจริงนะคะ ต่อไปข้อที่ number two drinking soda is healthy for the body ในเนื้อเรื่องพูดถึงไหม ถ้าสมมติว่าในเนื้อเรื่อง um, N I or no no information เด็กๆก็ตอบเป็นข้อนี้ no information N I หนูก็วงไว้ แค่นั้นเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ยากเหมือนอ่านจับใจความทั่วไปนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับ part ที่ สาม เป็นคลิปที่เหมือน reading เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็เราต้องอ่านจับใจความเนาะเราแล้วอ่านแล้วจับประเด็นได้ว่าอ้อเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไร ทีนี้มาดูใน part ข้อที่ สี่ บ้าง Read the passage again and fill in the chart มีอะไรบ้างหัวข้อตะกี้นี่มี สี่ หัวข้อนะคะ Eat breakfast, exercise, meditate and do yoga แล้วเด็กๆก็ไปดูว่าอ๋อที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง One energy energy ก็คือให้พลังงาน mood อารมณ์ stress ความเครียด blood pressure ก็คือความดัน ความดันนะคะ ความดันโลหิต ความดันนะคะ concentration ก็คือการมีสติมุ่งมั่นหรือการทำสมาธิอะไรแบบนี้เด็กๆก็ไปดูว่าอ๋อข้อมูลเนี้ยตรงกับอะไร แล้วเด็กก็ค่อยกากบาทลงไปนะคะเอาล่ะ ทีนี้ชิ้นงานที่เด็กๆเนาะอย่างที่ได้บอกไว้นะคะ มันเป็น reading ซะส่วนใหญ่อ่านจะเป็นความ เราก็จะสลับกันกับ workbook ของนักเรียนที่เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะชิ้นงานนี้ฝากไว้ข้อที่ สาม และ สี่ อยู่ในหนังสือเรียนเด็กหน้า สิบเก้า นะคะ ย้ำนะหน้า สิบเก้า นะคะเอาละอ่าทีนี้เป็นตัวอย่างให้นะคะตอนนี้เป็นนอกบทเรียนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงในกิจกรรมคลาสต่อไปนะเป็นการใช้คำกริยาที่คู่กับกิจกรรมที่เราเล่น แต่กี้นี้เราพูดถึง morning routines นะคะ ทีนี้พอกิจกรรมที่มันนอกเหนือจาก morning routine แล้วเด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะในนี้ยกตัวอย่างคำว่า play play แน่นอนเราจำไว้เสมอว่าอ๋อ play ใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมที่ใช้ลูกบอล ลูกบอลหรือวัตถุทรงกลมนะคะ สังเกตเห็นไหมแบดมินตัน table tennis ฟุตบอล บาสเกตบอล ฮอกกี้ วอลเลย์บอล เบสบอล สนุกเกอร์ รักบี้ สควอช เชส คริกเก็ต เหล่านี้เป็นลูกกลมๆลักษณะเป็นทรงกลมทั้งสิ้นใช้ play นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ลูกกลมๆทั้งหลายเราใช้ play นะคะ โอเค อ่า ทีนี้ต่อไป เป็นกิจกรรมหรือกีฬาที่มันไม่ได้ใช้ลูกบอลนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ลูกบอล แต่เป็นเหมือนแบบกิจกรรมที่แบบเหมือนป้องกันตัวการเล่นคนเดียวอะค่ะ อ่า มีอย่างนี้เนาะ aerobics do aerobics do gymnastics do yoga do taekwondo do judo do karate do tai chi do exercise อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนมีคำสำคัญนะเหมือนกับ play ก่อนหน้านั้นนะคะ play ก็ใช้กับลูกลูกบอลใช่ไหมลูกกลมๆที่มีลักษณะทรงกลมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนเราเราเล่นคนเดียว เป็นเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ป้องกันตัว หรือบางทีนะคะ นี่เขาใช้คำว่าช่วยกับคำว่าศิลปะก็ได้ do athletics do crossword puzzle ได้เช่นกันนะคะอ่ะนี้มาดูตัวที่สาม go บ้าง go keyword สำคัญคือเป็นกิจกรรมหรือกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing ing เมื่อไหร่ go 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 skiing swimming sailing dancing cycling running ไปเรื่อยๆเลยนะคะ snowboarding skating windsurfing fishing jogging and riding นะคะ อันนี้เป็นนอกบทเรียนให้นะคะ เป็นคำกริยาสามตัวที่ใช้กับกิจกรรมหรือกีฬานะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างให้ แต่อันนี้เราจะพูดถึงตอนที่เด็กๆเข้าคลาสที่โรงเรียนนะ อันนี้ให้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่จะให้เด็กเขียนเป็น what I like to do on a Sunday วันอาทิตย์เด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้างนะ อาจจะไปเขียนล่วงหน้าครูก็ได้นะคะ ไปทำกิจกรรมมาล่วงหน้าแล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีตอนที่เรากลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ อ่า ชิ้นงานนี้นะมสองนะนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้นะคะ อย่างที่ได้เกริ่นนำเนาะว่าคำสามคำนี้ปกติบ้านเราก็ play play ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้น play อีกรอบนึงนะ ใช้กับลูกบอลหรือลักษณะที่มันมีทรงกลม ต่อไป go เห็น ing เมื่อไหร่ กิจกรรมหรือกีฬานะคะ go นำหน้า ส่วนที่เหลือ aerobic exercise push up sit up yoga warm up ใช้ do นะคะ เป็นกิจกรรมที่เราเราออกกำลังนั่นแหละ แต่หมายถึงว่าเราเรานะคะ อาจจะนอกเหนือจากไอ้ลูกบอลกลมๆ หรือว่านอกเหนือจาก ing นะคะอ่าฝากไว้นะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะอ่าอีกสักนิดนึง อันนี้เหมือนกันนะคะ คือคล้ายกันเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยากจะเอามาย้ำหลายๆรอบว่า อ๋อ ถ้าให้เราข้อสังเกตนะ อ๋อ ลักษณะกลมๆนะ นอกเหนือจากลูกบอลแล้วเราใช้ do นะ do do aerobic do exercise อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้เด็กนะคะ น่าจะทีเดียวแล้วก็ให้นักเรียนจำด้วยนะคะว่ากิจกรรมเหล่านี้เราใช้ go do play เพราะว่าเดี๋ยว activity ต่อไปเนี่ยเด็กๆจะได้ทำชิ้นงานนี้แหละนะคะ ตอนที่เรากลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ทีนี้เสร็จสิ้นนะคะ มันมีกิจกรรมที่ฝากงานไว้เด็กเนาะอย่างที่บอกว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นเหมือนแบบ reading ซะเยอะแล้วก็มีงานนอกบทเรียนด้วยนะคะ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์นะคะ โอเคค่ะ ฝากงานไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ